กระพริบตาอีกทีเดียวก็สิ้นเดือนละ
ยี่สิบเอ็ดแล้วนะเร็วจังเลยอะ
เร็วใช่ไหมครับ
วันเวลามันเดินเร็วมาก
เร็วใช่ไหมครับ
เร็วมาก
หมุดคณะราษฎรก็หายเร็วเช่นกันนะฮะ
หายเรียบร้อยปักยังไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็ม
น่าจะหายตอน
ช่วงไหนไม่รู้เขาเปิดสนามหลวงตอนตีห้าเข้าไปดูไม่เจอแล้วอะ
ไม่เจอละ
เพราะว่าสนามหลวงเนี่ยปิดตั้งแต่สี่ทุ่มนะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มแล้วมาเปิดทีตีห้านักข่าวก็จ้องอยู่พอตีห้าเปิดปุ๊บก็เข้าไปดู อันตรธานหายไปแล้วก็เป็นปูน
หมุดคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมุดคณะราษฎรหมุดที่สอง ถูกฝังลงกลางสนามหลวง ประมาณแปดโมงเศษๆเช้าเมื่อวาน
ค่ะ อืม
ตีห้าเปิดสนามหลวงอีกครั้งไปดู ไม่เจอละ
เจอแต่ปูนแฉะๆเล็กน้อยปลาดทับ
ครับ
อืม
ดังนั้นระหว่างสี่ทุ่มถึงตีห้าเหตุเกิดได้ตลอดเวลา
มีนักข่าวไปถามรปภแถวนั้นผมไม่รู้เพิ่งเปลี่ยนเวร
เปลี่ยนกะ เปลี่ยนกะถูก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 
<laughs> ถูก ถูกต้อง
ก็เปลี่ยนกะไง
ก็ก็ถูกแล้วก็ไม่รู้ก็ถูกต้องแล้วไง
ก็เปลี่ยนกะกี่โมงอะ
ไม่รู้เพราะเปลี่ยนกี่โมงแต่บอกผมไม่รู้ผมเพิ่งมาเปลี่ยนเวร ก็ถูกอ่ะ
ถ้าขืนรั่วโดนไล่ออก <laughs> เอานะเอานะ
นี่เป็นแบบนี้บนภาพที่เห็นนะคะเพราะนั้นจะไม่รู้ว่าตรงไหนแล้วคะเป็นปูนปะอยู่อ่ะ
เอานะ เอานะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะภาพบนจอก็คือ หลุมหลุมปูนเปล่าๆหมุดคณะราษฎรหมุดที่สอง
ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบสามถูกแงะออกไปละ
มีปูนยังมีความชื้นอยู่ในตัวปูนอยู่ที่ถูกปะแทนที่อืม
นักข่าวก็ซุกซนนะ
เออทำไม
แต่ด้วยความเคารพนะครับ หมุดมันก็แค่ทองเหลืองชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
แต่แรงสะเทือนแรงกระเพื่อมทางการเมืองทางสังคมมันสูงมากนะ
ถูกต้อง
ไอ้แผ่นทองเหลืองแผ่นนั้นที่ถูกฝัง ตรงกลางสนามหลวง
อืม
เช้าของเมื่อวานนั้น มัน มันสามารถบอกบางเรื่องราวได้นะ
ถูกต้องค่ะ
และก็แรงด้วยนะ
อืม เออเกิดแรงกระเพื่อมพอสมควร
อ่ะโอเค
แต่หายไปละ
และว่ากันว่าไอ้ทองเหลืองแผ่นนั้นนะนะ มันกลบทุกอเจนดากลบทุกประเด็นบนเวที ม็อบสิบเก้ากันยา
ก็นี่ไงที่เพนกวินเขาอุบไตไว้เขาบอกมีเซอร์ไพรส์
ทั้งหลายทั้งปวง เขาจะโฟกัสกันที่ไอ้แผ่นทองเหลืองแผ่นเนี้ย
ใช่ค่ะ
แผ่นทองเหลืองแผ่นเนี้ยมันก็คือโลหะชิ้นหนึ่งแต่มันแทนค่าตั้งมากมายมหาศาลและเขาว่ากันว่าเผลอๆมันจะทำให้
มันมีนัยยะ
เกมการต่อสู้ของกระบวนการปลดแอกถูกพลิกกลับก็ได้
อืมต้องจับตาดูนะ
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
อันนี้ต้องจับตาดูแต่ถึงแม้ว่า
ก็แล้วแต่
หมุดคณะราษฎรไม่อยู่นะแต่กรมศิลปากรยังเอาเรื่องได้นะ
เขาเขาถ่ายภาพไว้ไง
เขาถ่ายภาพก็ถ่ายดูก็มีทุกอย่างแล้วมีตั้งแต่ตอนปักหมุดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นยังยืนยันที่จะไปเอาเรื่องได้นะวันนี้ก็รอติดตามกรมศิลปากร
เขาถ่ายภาพไว้แล้วนะ ก็จะมีอยู่สองหน่วยงานที่เตรียมไปแจ้งความนะครับก็คือกทม
ค่ะ เจ้าของที่
และก็
กรมศิลปากร
กระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
โดยกรมศิลปากร
กรมศิลปากรใช่ค่ะ